รายงานผลบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ทีเด็ดเซเว่นมัมเท่านั้น
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพุธที่ 11 ธันวาคม ค.ศ. 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีก ลีนส์ชนะ เอสเค สตวร์มกราซ 3-2 แอตเลติโก มาดริดชนะ สโลวาน บราติสลาวา 3-1 โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์แพ้ บาร์เซโลนา 2-3 เบนฟิก้าเสมอ โบโลญญา 0-0 เอซี มิลานชนะเซอร์เวนา ซเวซดา 2-1 อาร์เซนอลชนะ เอเอส โมนาโก 3-0 เฟเยนูร์ดชนะสปาร์ตา ปราก 4-2 ยูเวนตุสชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 วีเอฟบี สตุ๊ตการ์ทชนะยังบอย 5-1 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ ฮัลล์ซิตี้เสมอวัตฟอร์ด 1-1 คาร์ดิฟฟ์ซิตี้แพ้เปรสตันนอร์ทเอนด์ 0-2 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ชนะออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ด 2-0 มิลล์วอลล์แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 0-1 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนชนะโคเวนทรีซิตี้ 2-0 ผลฟุตบอลยูฟ่า ยูโรปาลีก เฟเนร์บาเช่แพ้แอตเลติกบิลเบา 0-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีซี อตาลันตา U23 ชนะยูเนี่ยนโครเดียนเซ่ 2-1 ผลฟุตบอลอินโดนีเซียลีกา 1 เปอร์เซบายาสุราบายาชนะเปอร์ซิกเคดีรี 4-1 PSIS เซมารังชนะบาหลียูไนเต็ด 2-1 ผลฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีก เชนไนยินเอฟซีชนะไฮเดราบัดเอฟซี 1-0 ผลฟุตบอลสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โปรลีก อัลอิตติฮัดคาบาเสมออัลไอน์อาบูดาบี 3-3 ผลฟุตบอลไซปรัสคัพ โอโมเนียอาลาดิฟูแพ้อานอร์โธซิสฟามากุสตา 2-4 อีโนซิสนีออนพาราลิมนิเสมอเนียซาลามิส 0-0 ผลฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกหญิง กาลาตาซารายหญิงแพ้ลียงหญิง 0-6 วีเอฟแอลโวล์ฟสบวร์กหญิงชนะเอเอสโรม่าหญิง 6-1 เซลติกเอฟซีหญิงแพ้เรอัลมาดริดหญิง 0-3 เชลซีหญิงชนะเอฟซีทเวนเต้เอนเชเด้หญิง 6-1 ผลฟุตบอลโอมานโปรเฟสชั่นแนลลีก อัลคาโบลาเอสซีแพ้บาฮาราคลับ 1-3 ผลฟุตบอลยูฟ่าเยาวชนลีก แทรบซอนสปอร์ U19 ชนะ FK ซาราเยโว U19 6-1 โอลิมเปียกอส U19 ชนะ AS เทิร์นซิน U19 4-1 NK โลโคโมติวาซาแกร็บ U19 ชนะ ฟารุนคอนสแตนตา U19 4-1 เบนฟิก้า U19 ชนะโบโลญญา U19 3-0 ลีน U19 เสมอ SK สตวมการ์ด U19 1-1 แอตเลติโกมาดริด U19 ชนะสโลวานบราติสลาวา U19 5-0 ยูเวนตุส U19 เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ U19 1-1 เอซีมิลาน U19 แพ้เซเวนาสเวสดา U19 1-3 อาร์เซนอล U19 ชนะ AS โมนาโก U19 2-0 VfB สตุ๊ตการ์ท U19 ชนะยังบอย U19 2-1 เฟเยนูร์ด U19 ชนะสปาร์ตาปราก U19 3-0 FC ทูคอริคู U19 แพ้ดินาโมเคียฟ U19 1-4 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ U19 แพ้บาร์เซโลนา U19 2-3 SK ราปิดเวียนนา U19 ชนะบาเซิล U19 3-0 ซาซูโอโล U19 เสมอเรอัลเบติส U19 1-1 มิดทิลแลนด์ U19 ชนะลิเกียวอร์ซอ U19 7-0 TSG ฮอฟเฟนไฮม์ U19 ชนะโอแซ U19 1-0 ผลฟุตบอลญี่ปุ่นหญิงเอ็มพาวเวอร์เมนลีก อุราวะเรดไดมอนด์หญิงชนะเซเรโซโอซาก้าหญิง 2-1 ผลฟุตบอลอียิปต์ลีกคัพ ฮาราสเอลโฮดูสชนะอิสไมลี 2-1 เอลกัวนาเอฟซีชนะสโมฮาเอสซี 1-0 เซรามิกาคลีโอพัตราเอฟซีแพ้เนชั่นแนลแบงก์ออฟอียิปต์เอสซี 0-5 โมเดิร์นสปอร์ตเอฟซีแพ้เปโตรเจต 0-1 ผลฟุตบอลอาเซียนแชมเปี้ยนชิพ 2024 สิงคโปร์ชนะกัมพูชา 2-1 มาเลเซียชนะติมอร์เลสเต 3-2 ผลฟุตบอลอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพ โบตาโฟโกอาเจแพ้ปาชูก้า 0-3 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด by ทีเด็ด7แม่นะครับ